ท่อสามนิ้วลดมาเป็นสองนิ้วนะครับแนวดิ่ง เอ่อผิวน้ำเท่าไหร่ก่อนจะเมตรก่อนเต๋า สาม ผิวน้ำสามเมตรนะครับหย่อนลงไปแปดเมตรท่อ พี วี ซี สองท่อนสองนิ้วนะครับ ได้น้ำ เอ่อค่อนข้างเยอะนะครับก็จะไม่เต็มเท่ากับหย่อนสามนิ้ว ก็ถือว่าได้น้ำเยอะ ก็โอเคครับแป๊บดูแป๊บเดียวนะครับน้ำเจิ่งนองไปหมด พอท่อออกสามนิ้วนะครับ ท่อดูดสองนิ้ว โหลดไปตาม ท่อของเรานะครับท่อ เอ่อท่อเป็นท่อสองนิ้วครึ่งนะ จำเป็นต้อง ดูด เป็นสองนิ้วนะครับ ด้วยปั๊มหอยโข่งแป้งถ่าน แหล่งพลังงานนะครับแหล่งพลังงานเป็นแผ่นอะมอร์ฟัส แผ่นอะมอร์ฟัส แปดแผ่น
โอ้มันมันคึมมันกระบอกนี่เนาะ ที่เมฆบังตะเว้นบ่ได้นะ
ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เป็นพลังงานธรรมชาติครับไม่ต้องไป เปลืองพลังงานฟอสซิลพลังงาน ที่ ไม่ค่อยสะอาด พลังงานนี้เป็นพลังงาน เช้ามาก็มี เพื่อนๆทำ สามารถทำตามได้นะครับ ในลักษณะคล้ายๆกันแต่ซื้อไปแต่ปั๊มก็ถูกนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ที่ร้านนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์นะฮะ ส่วนแผ่นก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ แผ่นมือสองอะมอร์ฟัส อะมอร์ฟัสก็ต่อเป็นสี่สตริงนะครับอนุกรมสองแผ่นส่วนแผ่น แผ่นพวกสามร้อยสามสิบก็ ต่อ อนุกรมหมดทั้งชุดนะครับ ก็ลองลองดูนะครับเพื่อน พลังงานสะอาด ทุกวันนี้ใครๆก็ต้องหาใช้นะพลังงานสะอาดลงทุน ลงทุน ครั้งเดียว ครั้งแรก ก็ไม่แพงครับทุกวันนี้อย่างเช่นผมติดตั้ง รวมชุดทั้งหมดก็จาก สองหมื่นแปดพัน ก็เหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองห หมื่นห้าพัน กำไรเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อ เอ่อขนมปลาทู กินแต่ละวันก็พอแล้ว <laughs> ไม่เอาเยอะ ขอให้ได้พลังงานทดแทนมาใช้กันทั่วหน้านะครับเราก็ดีใจแล้ว ชุดนี้ก็ของเราใกล้จะหมดแล้วครับเหลือสิบกว่าชุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ ให้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ อยู่ในหน้าเพจนะครับหน้า Facebook ของทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์นะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้สามารถทำนาปังได้ ส่วนเคสนี้ของลูกค้าจะทำเป็นโคกหนองนา บ่อก็เป็นบ่อเจาะใหม่ เลยมีทั้งหินทั้ง ไอ้นั่นจะติดใบพัดนะครับ ยังมีปัญหาอยู่ โอเคนะครับเพื่อนๆ ติดตั้งเสร็จในวันเดียว เอาแท่นมาลงก็จบงานโอเคนะครับ